สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูสุกคนด้ยจ้าสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาวเฮาแล้วกับเอฟซีพี่น้องสาวฟังไทยนันเดอวันนี้เฮากะมาอยู่กับ2องน้องละคือกาวจันทุกคนน้องละสีผ้าพี่น้องมาตำเออมากินตำตีนไก่นะพี่น้องตำตีนกับข้อปุ้นนะพี่น้องวันนี้เฮาับสีผ้าทุกคนมากินกับอกรอบขวหเลยว่าไอเอวยนองกันเลยจ้าทุกคนวันนี้แกอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ ก็เลยว่าสีพากันมาต่ำตีในไกลสูงกันกินนะพี่น้องเขากาโดนเทือกจะมีบรรยากาศแบบนี้นะพี่น้องเขากาเลยว่ามาร่วมฮิตกัน สิมาตามตีนไก่ซูพี่น้องกินเออบาเม็นซูเฮากินนี่แหละแต่ว่าสีอาดิตย์สูพี่น้องเบื่องน้าเองค่ะทุกคนเนาะโอเคกันเลยจ้าทุกคนตอนนี้น้องหล่ากับสีพาทุกคนไปกินตามตีนไก่นากันเลยจังได้กับต้องขอโทษขออภัยนําผู้ชี่บกินตีนไก่เลยจ้าราะว่าทางเราเฮานี่มักแคนตีนไก่หลายขนาดเลยว่าสั้นเดียวเฮากับสีพาทุกคนไปกินนํากันเลยไปเลยจ้าทุกคนมาทุกคนกินตามจีนตามีนไก่เลยจ้าได้กิบกินกัขออภัยด้วยแต่ว่า

แต่ใบจานเพิ่มเติมไม่จากเราเดี๋ยวก็เทิร์นเลยวข้าเบิ่มสารหรอเผ็ดเผ็ดอร่อยมากกินมักเร็นเยื่อกระดูกดีคือกันกินมักเร็งลายหายสาตาดีเวลาพวนออกใจจังเห็นบอกยาวจะดันตามักนับเิ่งก่อน จำจ้าลลเยี่ยง่หลานมันตดตุกตบเอ็นตัเองตบเบอร์เรซาจ้าจ้าจ้าเลยจ้าไลูกกีวละรูแบบับเอบเบิรนตายโอเคดน้ฟิตงั้นลจีนจ้าเอ็อแบบ้ไปเอน้งงหอ อากจังเหลไมลืมหายเซเบิงนหายเบิงก่อนตอนสิดนี่ตามตีนของเขาอยูใกล้ซเบิร์น่นอลนแสบแสบแบแสบเอ้ยตีนตอนเดียวแบ่งกันีนแต่ตีนนงหลยว่าซื้อลานไปหาเมือสามหกนนะจ๊ะ ai think nó lặp lại đình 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 tam lại dữ dữ nó không cột cái này nữa à giờ mình đợi lời là mình đợi đợi chứ không bơ vẫn giờ thằng tay nhiều lắm cần là cột đường để tam nhọt view một ngày nhọt view mà đuôi mồi thế ngay là đuôi nhưng cần phần cờ đấy vào này ôn soi một quán

กตจะมีเทเป็นแม่บ้านแต่เป็นแม่บ้านเธอก็เลยนังายเจ้านาย้วลำนะไรเจแบบอะไรหนูเจ๊ะกงหนูหนูไม่เดเยเสียก็ไม่กลับเสกกลับเหมือนเดิมวามเอ้ามเด็กขาล้างว่าสัมภาษณ์สัก

เปลาไอ้จุอยกิยังเลาะปากเลยัวแต่เล่าเแล้วงออลยอุตเลยมาคุ้งละอยู่บ่อเลียงคุ้งมัจะโตใหญ่ใหญ่ขี้เลี้ยงบ่ออไ Sớm được nỗi đau lòng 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 <า>กแ็แค่จะทุกคนวันนี้น้องหลาก็พาพี่น้องมากินสมตำนาะพี่น้องเนาะล่ะก็ะมากับครอบครัวเลยจ้ะมากันครบต่างตายเนาะกินน้ำกันเมื่อกี้ก็คือแบบว่ามันแซ่บร้ายเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าโดนโดนเท้าเจ้สิได้กินเนาะพี่น้องวันนี้ก็ออกเงินกันนะบบเมนวานี่ออพูดละซิพูดละหานาะพี่น้องก็เลยว่าซื้ออาหารไก่มาแล้วก็ซื้อขอคุ้นมาพี่น้องก็เลยว่ามาเฮ็ดทำดี ที่เพื่อนองลงมาเองเนาะพี่น้องเ่าตอนตาำก็เลยบอดได้ถ่ายสู่พี่น้องเบองเนาะก็เลยว่ามาถ่ายตอนกินเลยซะพี่น้องเอ๋ยกินลายคนกะแซบอยู่ได้เนาะพี่น้องเาเพราะว่าเทิ่นวันสิบะแซบมันกระตองเสบนะพี่น้องเพราะว่ามันกาไปพอกินลายคนทันใดพี่น้องเนาะวันนี้ก็เลยว่า ทุกคนมานังกินนำกันเป็เป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นเนาะกับครอบครัวจ้ะทุกคนเนาะโอเคกันเลยจ้าสรบคลิปวันนี้น้องล่ากาสิคอจบคลิปวัฒน,นีเลยเดีย๋ยวฮาก็ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยพายที่เขาว่าเบิ้งคลิปน้องล่าก็มาเป็นกำลังใจให้น้องล่าเก่าด้ยจ้าวันนี้กันซิคอเตวัฒนีก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย